สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเพจเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้นะอากาศร้อนมากๆเลยนะคะ เรามาทำเมนูคลายร้อนสไตล์ไทยๆกับ สาม เมนูขนมไทยคลายร้อนนะคะทำง่ายและคลายร้อนได้จริงๆนะคะ กินแล้วชื่นใจเย็นฉ่ำชื่นใจมากๆเลยถึงสามซึ่งทั้งสามสูตรนะคะทำได้ไม่ยากสามารถต่อยอดต่อไอเดียนะคะ เป็นสูตรทำขายได้นะคะ เรามาเริ่มกับสูตรแรกกันเลยค่ะ กับทับทิมโบราณเราจะใช้น้ำนะคะหนึ่งถ้วยตวงค่ะ ค่อยๆคนนะคะกับแป้งนะคะ อีกหนึ่งถ้วยตวงค่ะ คนเข้าไปนะคะ เป็นแป้งมันสำปะหลังนะคะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าใส่พรวดเดียวนะคะ มันจะทำให้ละลายง่ายนั่นเองค่ะ คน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 นะคะ เรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ เอาไปลองนะคะ กระดาษไขนะคะ ซึ่งเราจะใช้กระชอนอยู่ด้านล่าง และกระดาษไขนะคะ ที่ไว้รองเค้กนะคะ อยู่ด้านบน ค่อยๆเทน้ำนะคะ ที่จัดการไว้นะคะ เมื่อกี้นะคะ ที่ละลายน้ำไว้นะคะ แล้วเอาไปตั้งนะคะ ให้น้ำหยดจนหมดจนเหลือแต่แป้งนั่นเองค่ะ เป็นการแยกชั้นนั่นเองค่ะ ซึ่งจะใช้เวลาอยู่ไม่นาน หลังจากประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราผสมสีแดงเลยค่ะนะคะ ผสมสีแดงทาด้านบนทั้งหมดเลยนะคะทาเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็โรยแป้งมันสำปะหลังนะคะ เพื่อดึงดูดน้ำส่วนเกินออกทั้งหมดนะคะ หลังจากนั้นเอาแป้งมันสำปะหลังนะคะ โรยบนเขียงค่ะ แล้วนะคะ เอาแป้งนะคะที่ได้มาเมื่อกี้นะคะ ค่อยๆเอามาวางนะคะ และตัดนะคะเป็นตัวนะคะ ซึ่งระหว่างตัดนั้นมีดหนึ่งนะคะ มีดต้องคมค่ะ แล้วก็เอาแป้งนะคะโรยบนมีดเพื่อที่จะได้ไม่ติดนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราค่อยๆตัดนะ นะคะ เป็นชิ้นเล็กๆในลักษณะอย่างนี้นะคะ หั่นหั่นหั่นนะคะ เอาละค่ะ ตัวนะคะ ทับทิม ทับทิมโบราณตัวนี้จะเนื้อนุ่มหนึบหนับมากนะคะ หลังจากนั้นเราร่อนแป้งส่วนเกินออกเลยค่ะ เราไปตั้งไฟกันนะคะ โดยที่จะตั้งน้ำให้เดือดค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ถึงเทตัวทับทิมโบราณของเราลงไปนะคะ หลังจากนั้นค่ะ รอให้มันลอยขึ้นนะคะพอมันลอยขึ้นเอาไปน็อกน้ำเย็นเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวทับทิมโบราณนั้นพองจนเกินไปนะคะ ซึ่งเราจะได้ภาวะทับทิมโบราณที่นุ่มหนึบกำลังดีมากๆเลยนะคะ เพราะเราหลังจากน็อกน้ำเย็นแล้วนะคะ เราเอามาใส่ภาชนะไว้นะคะ แล้วนะคะ จัดการใส่น้ำตาลทรายนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวทับทิมเรานั้นนะคะ มีรสชาตินะคะ อีกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเรามาทำน้ำเชื่อมกันค่ะ เราจะใช้น้ำตาลหนึ่งร้อยกรัมค่ะ ตามด้วยนะคะน้ำอีกหนึ่งร้อยกรัมค่ะ คนนะคะจนเดือดค่ะ หลังจากนั้นจัดเสิร์ฟกันนะคะ โดยใช้ขนุนด้วยนะคะ เราจะเสิร์ฟคู่กับขนุนนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าอร่อยและชื่นใจมากๆนะคะ สำหรับหน้าร้อนนี้จัดเสิร์ฟกันค่ะ ตัวทับทิมโบราณแล้วแต่นะคะ พร้อมกับขนุนนะคะ และใส่น้ำเชื่อมจัดเสิร์ฟกันค่ะ สำหรับเมนูแรก ตัวเมนูที่สองนะคะ กับลอดช่องใบเตยหนึบหนับนั่นเองค่ะ วิธีการทำไม่ยากเลยนะคะ จะใช้ใบเตยอยู่ที่ห้าใบค่ะ ตัดนะคะ ใส่น้ำปูนใสอีกแปดร้อยกรัมนะคะ ปั่นส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นคั้นเอาแต่น้ำใบเตยเลยนะคะ คั้นออกมาค่ะ หลังจากนั้นใส่แป้งข้าวเจ้า แป้งมันสำปะหลังลงไปค่ะ คนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันนะคะ เป็นเนื้อเดียวกัน อย่ามีนะคะ ในส่วนของแป้งเหลืออยู่เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ถึงจะเอาไปตั้งไฟนะคะ ให้ใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่อนกลางค่ะ คนตลอดเวลาเลยนะคะ คน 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 คนตลอดเวลานะคะ หลังจากระหว่างที่มันสุกนะคะ ความหนืดตามที่เราต้องการได้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ไปจัดการนะคะ ในส่วนของน้ำนะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ เรากดนะคะ เราไม่มีที่กด เราก็ใช้กระชอนที่เป็นรูนั่นเองค่ะ ค่อยๆกดลงไปนะคะ กดลงไปเราจะได้เส้นที่สวยงามนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เส้นจะไม่ขาดเลยนะคะ หลังจากนั้นเราไปทำน้ำกะทิ เราจะใช้กะทิชาวเกาะหนึ่งกล่องค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ใส่น้ำตาลมะพร้าวสามช้อนโต๊ะค่ะ และตามด้วยเกลือหนึ่งหยิบมือค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ระหว่างนี้ใส่ใบเตยได้นะคะ หลังจากนั้นเอาไปเสิร์ฟค่ะ คู่กับน้ำแข็งนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าเย็นชื่นใจอร่อยคลายร้อนได้แน่นอนค่ะ เรามาที่เมนูที่สามกันเลยจ้า เมนูที่สามกับมะยงชิดเชื่อมนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นลอยแก้วนะคะ ใช้มะยงสิบผลค่ะ ปอกนะคะ แล้วก็คว้านนะคะ เอาเมล็ดออกทั้งหมดเลยค่ะ นะคะ ได้ในลักษณะอย่างนี้ แล้วเราทำน้ำเชื่อมกันนะคะ ใช้น้ำตาลทรายหนึ่งถ้วย น้ำเปล่าหนึ่งถ้วย ใบเตยสองใบเพื่อความหอมนั่นเองค่ะ ต้มนะคะ จนน้ำตาลทรายละลายหมดนะคะ หลังจากนั้นเอานะคะ ในส่วนของมะยงชิดไปแช่นะคะ แช่ทิ้งไว้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็จัดเสิร์ฟนะคะ คู่กับน้ำแข็งนั่นเองค่ะ บอกเลยทั้งสามเมนูช่วยเพื่อนๆคลายร้อนได้ และสามารถต่อยอดทำขายได้นะคะ อยากให้ลองไปทำทั้งสามเมนูเลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าหายร้อนได้แน่นอน แล้วเพื่อนๆนะคะ ชอบเมนูไหนกันมั่ง คอมเมนต์บอกกันมั่งนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ